กองทัพบกไทยหรือ Royal Thai Army เป็นหนึ่งในเหล่าทัพที่มีบทบาทสำคัญในการปกป้องอธิปไตย ดูแลความมั่นคงภายในประเทศและเข้าร่วมภารกิจด้านมนุษยธรรมหลายครั้ง นอกจากกำลังพลที่มีความเชี่ยวชาญ อาวุธประจำกายก็เป็นอีกส่วนสำคัญที่ช่วยสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจต่างๆ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับอาวุธปืนที่กองทัพบกไทยใช้งานอยู่ในปัจจุบัน เริ่มจากปืนเล็กยาวแบบมาตรฐานหนึ่งในรุ่นที่ใช้มายาวนานคือ M16A1 A2 และ A4 ซึ่งเป็นปืนที่หลายประเทศนิยมใช้ เนื่องจากมีความทนทานและทำงานได้ดีในหลายสภาพแวดล้อม ต่อมาได้มีการนำ MC Carbine เข้าประจำการเป็นรุ่นที่สั้นและเบากว่าเหมาะสำหรับทหารที่ต้องเคลื่อนที่รวดเร็วหรือทำภารกิจในเมือง อีกหนึ่งปืนที่สำคัญคือ Type 11 HK33 รุ่นผลิตในไทย ซึ่งกองทัพบกไทยผลิตเองภายในประเทศ ทำให้สามารถดูแลซ่อมบำรุงได้ง่าย ถือเป็นปืนที่มีบทบาทมากในหน่วยรบหลักมานานหลายสิบปี นอกจากนี้กองทัพบกไทยยังใช้อาวุธจากอิสราเอล เช่น IWI Tavor TAR-21 และ Tavor X95 ซึ่งเป็นปืนระบบบูพับตัวปืนสั้นแต่ลำกล้องยาวทำให้แม่นยำแต่ยังคล่องตัวปืนตระกูลนี้ถูกนำไปใช้ในหลายหน่วยปฏิบัติการพิเศษ รวมถึงรุ่น Galil SN 23 ที่เหมาะกับสภาพพื้นที่ป่าและภูเขา ในด้านปืนพกมีการใช้งานหลากหลายรุ่นเช่น SIG Sauer P320 Beretta 92 Glock 17/19 รวมถึง M1911 รุ่นดัดแปลงของไทยปืนพกเหล่านี้ถูกใช้โดยนายทหารและหน่วยเฉพาะกิจที่ต้องการอาวุธสำรองคุณภาพสูง สำหรับปืนกลเบาหน่วยรบส่วนมากใช้ FN Minimi ซึ่งเป็นอาวุธสนับสนุนที่ช่วยให้หมวดรบมีอำนาจการยิงมากขึ้น ขณะที่ปืนกลมือหรือ submachine gun เช่น H และ KMP5 ก็ถูกใช้ในภารกิจที่ต้องการความเงียบและความแม่นยำในระยะไกล จากที่เห็นอาวุธของกองทัพบกไทยมีความหลากหลาย ครอบคลุมภารกิจทั้งในสนามรบการปราบปรามการก่อการร้ายและการรักษาความสงบเรียบร้อยอาวุธแต่ละชนิดถูกเลือกตามความเหมาะสมของงาน ความปลอดภัยและประสิทธิภาพเพื่อให้ทหารสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างเต็มความสามารถ